ตายเลยนะคะ วันนี้จะไลฟ์ไม่นานนะ ชอบหุ่นพี่มากก็ขอบคุณนะคะ เขินเลยเนี่ย ฮัลโหลแม่มิน I wanna see you in Bali and dance traditional Balinese. Yeah, I wanna do it too. ขอบคุณนะคะแม่มิน Hi, I'm rooting for you. Love from Indonesia. Thank you for the support. สู้ๆเท่านั้นอยากเห็นตอนใส่มงแล้ว รอชม 30 เมษายนจะเป็นยังไง สู้ๆนะน้องขอบคุณนะคะพี่ชมฮาโร่สวย โอ้เลิศวันนี้อยู่ไม่นานนะ อีกไม่นานเดี๋ยวจะไปแล้วต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ที่ส่งกำลังใจให้ส่ง support ให้นะ ช่วยได้เยอะเลยอะ happy มาก วันนี้ปราด้าหนึ่งในคาร์ดเชียนเลย feel คาร์ดิบีแอลพี่ปราด้าอยู่กับใครคะอยู่กับพี่มีนค่ะลพบุรีนะคะ Smile on chin up. Ah, of course. When the final MGT the final is on 30 of April. Yeah, on the 30 of April, the end of the month. อันนี้สวยมากพรุ่งนี้ขอปังๆได้เลยจัดไป เชียร์ตั้งแต่ 2019 จนตอนนี้ก็ยังเชียร์มองหน้าไม่เผื่อใจ โอ้ยเขินเลย